อัปเดตกันหน่อยนะคะว่างานโต๊ะจีนที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะที่เซเลนสกี้เองเป็นเจ้าภาพนะคะกำลังจะจัดขึ้นสัปดาห์หน้านะคะจะมีใครไปบ้างล่าสุดพี่ใหญ่ก็เทซะดื้อๆเลยนะคะไบเดนค่ะบอกว่าต้องเลือกที่จะไปงานระดมทุนก่อนนะคะแล้วก็ส่งให้ทางด้านของกัมลาแฮร์ริสไปแทนไบเดนค่ะสำหรับงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าจะขอคุยกับรัสเซียแต่ไม่เชิญรัสเซียก็ตรรกะแปลกๆมากเลยค่ะงานนี้จีนเองก็เลยขอบายนะคะแล้วก็อินเดียด้วยค่ะก็ในเมื่อกระดุมเม็ดแรกอย่างรัสเซียไม่ไปนะคะจีนก็ไม่ไปแล้วก็อินเดียก็ไม่ไปนะคะก็เป็นกลุ่มสายบริกส์นะคะที่ไม่ไปค่ะ แล้วก็ทางด้านของเซเลนสกี้นะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องเดินสายมาไกลข้ามทวีปถึงเอเชียบ้านเราเนี่ยแหละค่ะไป หามาโกสที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะคะจะเชิญไปงานโต๊ะจีนที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะก็เรียกได้ว่างานนี้นะคะก็ไม่รู้ยังไงค่ะเซเลนสกี้เองก็อยากเจรจานะคะแต่ก็ยังไม่ยอมเชิญรัสเซียมาแล้วจะคุยยังไงฝ่ายเดียวนะคะจีนมองว่าอย่างนั้นค่ะเพราะฉะนั้นงานนี้นะคะก็คงไม่มีอะไรในกอไผ่ตามเดิมนะคะไบเดนเองก็ขอเลือกที่จะไประดมทุนก่อนนะคะเพราะว่า นับถอยหลังแล้วค่ะแล้วก็คะแนนเสียงก็สู้ทรัมป์ไม่ได้นะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปเปิดโซเชียลมีเดียใหม่ของทางฝั่งจีนนะคะก็เรียกได้ว่าฮือฮากันไปเลยทีเดียวท่านผู้ชมยอดถล่มทลายในช่วง 12 ชั่วโมงแรกนะคะในช่วง 24 ชั่วโมงแรกนี่ก็ยอดไปไกลแล้วล่ะค่ะทรัมป์เองก็ เลือกที่จะใช้โซเชียลมีเดียด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันดับหนึ่งในเวลานี้ค่ะพลาดไม่ได้เพราะว่าจะฐานเสียงที่สำคัญนะคะทั้งที่ทรัมป์เองก็นอนมาอยู่แล้วนะคะคะแนนเอง ก็นำไบเดนอยู่แล้วสำหรับคะแนนนิยมของทรัมป์ในเวลานี้นะคะแล้วก็ยังได้ฐานเสียงจากหนุ่มสาวในมหาวิทยาลัยด้วยนะคะแล้วก็ยังมาได้ฐานเสียงของหนุ่มสาวที่ใช้โซเชียลมีเดียในเวลานี้อีกด้วยค่ะก็หลายๆที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำเยอรมันเองนะคะก็จำเป็นที่จะต้องใช้เป็นตัวช่วยในการรักษาฐานคะแนนเสียงด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะสำหรับโต๊ะจีนที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะเซเลนสกี้เองก็มาไกลถึงบ้านเราทีเดียวนะคะจีนเองก็ได้แต่สะกิดเตือนนะคะว่าดูไว้เป็นบทเรียนนะมีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะเป็นยังไงนะคะก็คงไม่อยากให้เอเชียต้องเดินตามรอยนะคะแล้วก็ไม่อยากให้ซ้ำรอยในบ้านเราในเอเชียด้วยค่ะก็เรียกว่าใกล้ตัวเข้ามาทุกขณะจิตในเวลานี้นะคะก็ดีที่ว่าทางนู้นเนี่ยไม่ไปได้ไกลเท่าไหร่นะคะจุดไม่ติดค่ะก็เลยเป็นตัวอย่างได้ยากนิดหนึ่งนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องดูแลกันต่อไปค่ะสำหรับเอเชียบ้านเราในเวลานี้นะคะ